เขตสวนกับเขตทุ่งนาติดกันค่ะ หลังบ้านแม่หนูพ่อจิม หลังบ้านจะขุดบ่อเลี้ยงปลาค่ะ ข้างบ่อฝั่งพุ้นก็สิเป็นต้นบักนาว ต้นมะนาว ฝรั่งกิมจู ฝรั่งหงเป่าซื้อ ฝั่งพุ้นยังเป็นน้อยๆ อยู่นะคะ มีต้นบักตูมพร้อมเด้ พุ้นต้นบักตูม อันนี้ต้นบักตาลนะคะ นี่ต้นบักตาล ต้นบักตาล ต้นบักตาล พ่อใหญ่แม่ใหญ่ปลูกไว้ให้แต่สมัยโดนแล้ว ผู้เพิ่นปลูกก็ล้มเสียหายตายเสียจากไปหมดแล้ว ในป่าพุ้นก็เป็นป่าบักสีดาค่ะ เอาน้ำอยู่เนี่ย ขึ้นหดหน้าแล้ง พอฮอดเดือนมีนาเมษาก็ได้เก็บกินปลาพอดีค่ะ มีซุแนว มีทุกอย่าง ตามประสาวิถีบ้านๆ วิถีบ้านนอกไม่มีอะไรมากมาย กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน หากินในนี่ก็บ่อึดล่ะค่ะ คันอยากได้ป่นก็ลงมาหาปลาอยู่ในสระ มาตักเอาโตสองโตก็ได้ไปป่น ลวกผัก เก็บผัก เก็บหญ้า เลาะสวนเลาะฮั้วเฮานี่แหละ กินไปตามประสา พออยู่ได้เนาะ ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ชีวิตไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบไปทุกอย่าง